แกงส้มไข่ปลาริวเซียวมะพร้าวอ่อน ดูน้ำข้นๆ ดูไข่ปลาที่เขาให้มานี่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  ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย ดู มันอยู่ข้างในนะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการแดกยับไม่นับแคลนะคะของช่อง LetmesayHi ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกับปูอลาสก้าจากประเทศชิลีค่ะ เราจะบอกกันก่อนว่าตอนนี้นี่เลยร้านกินปูดูนานะคะ อยู่ตรงออนใต้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราเนี่ยให้ทางแอดมินของเราเนี่ยไป search มาว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีอะไรดีมีอะไรเด็ดและแตกต่างจากที่อื่น เรา search เจอร้านนี้เขาการันตีว่ามีปูอลาสก้านำเข้าจากประเทศชิลีตัวละ1.5 โล คือไซส์นี้เลยไซส์นี้ตัวละโลครึ่งนำเข้านะคะทีละ100 กิโลเจ้าของอ่ะเขาชื่อพี่หวานพี่หวานนะเป็นคนชลบุรีแต่ว่ามาอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็มาเปิดร้านอาหารที่นี่เนี่ยร้านเนี้ยไม่ใช่ร้านแรกของพี่หวานนะเป็นร้านที่2แล้วเปิดมาพฤศจิกาเนี้ย3 ปีก่อนหน้านี้มันคือร้านอะไร Mr. Crab ไง Mr. Crab มันมีปัญหาเรื่องของแบบที่จอดรถแกก็เลยไปเปิดอีกสาขาหนึ่งละกันที่กินปูดูนาอยู่ที่ออนใต้มีที่จอดรถครบครันแต่ปรากฏว่ายังไงหูขายดีมากแล้วแบบขายไม่ทันจ้า ก็เลยแบบเน้นเลยมาเน้นที่นี่ถึงเวลากินละจ้า มีทั้งหมด5เมนูตรงนี้นะคะนี่เลยปูอลาสก้านึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดสั่งตรงจากประเทศชิลีต่อด้วยอะไรแกงส้มไข่ปลาริวเซียวมะพร้าวอ่อนดูน้ำข้นๆดูไข่ปลาที่เขาให้มานี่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 แกงส้มที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนเพราะอะไรข้นคลักเลยจ้า ดูความข้นของน้ำแกงดูไข่ปลาดูต่อไปนะคะปลาเก๋าราดพริกปลาเก๋านะนี่เจ้าเก๋าซอสราดพริกของที่เนี่ยเขาบอกว่ามันเด็ดจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันตามด้วยเมนูนี้ข้าวผัดกินปูไม่ได้ใช้น้ำมันผัดนะจ๊ะใช้ เนยจ้า ต่อด้วยปูไข่ ดองน้ำปลากวนสูตรทางร้านดูน้ำจิ้มคุณภูนี่คลักๆอย่างเงี้ยอร่อยแน่นอน ไป เรามาชิมกันเริ่มจากข้าวผัดกินปูก่อนดูนะดูปลาหมึก ใสๆเด้งๆนี่แล้วก็ข้าว หูยดูดิหอมเนยมากเลยหอมสุดๆนี่นะเราจะกินแบบยังไม่แบบใส่พริกน้ำปลาก่อนนะ ดูนะ ดู เนื้อปลาหมึกใหญ่กว่าช้อนอะ1 2 3ไม่ได้ เนื้อปลาหมึกนุ่มหนึบมากแล้วทีเนี้ยปกติอ่ะ ข้าวว่า กันเชียงปูดูกันเชียงปูที่เขามาใส่ในข้าวผัดวัดกับนิ้วชี้ใหญ่กว่านิ้วชี้ ชอบมากกินปูแล้วแกะมาแล้วเนี่ยเราไม่ใส่พริกน้ำปลาเลยนะเพราะว่ามันกลมกล่อมมากนี่ก็ยังมีเนี่ย ดู ฮึบ อร่อยกลมกล่อม ดิรสชาติเลยนิดๆงั้น texture ของไข่หน่อยๆต่อนะ เก๋ามา เก๋ามานี่เก๋ามาแล้ว นี่คือเนื้อปลาเก๋า เธอซอล่าแบบ ซอล่าจะเหนียวๆชิมซอล่าก่อนนะ เฮ้ยเผ็ดๆหวานๆอร่อยมากอ่ะลองสักหนึ่งชิ้นนี่เลย ได้ข้าวขาวขาวข้าวสวยขาวๆนะ เนื้อกรอบมาก ไม่เหม็นคาวน้ำจิ้มหวานละมุนเผ็ดนิดๆเค็มหน่อยๆเข้ากันได้ดีมาก อีกสักรอบอีกสักทีดูหนังปลานะ ว้าวตุ๊ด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  สองอัน ไม่เกี่ยวก้างเลย จบจากปลาเก๋าราดพริกเรามาต่อกันที่แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวยอดมะพร้าวโอ้โห มันข้นอ่ะเราชอบชิมน้ำเราต้องชิมน้ำแกงเราถึงจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงดูนะดู1 2 3ข้นมาก คือตักกี่จ้วงก็เจอไข่อ่ะเหลืออีก3เมนูสุดท้ายนั่นก็คือปูอลาสก้านึ่งปู ไข่ ดองน้ำปลากวนจากสูตรทางร้านและสุดท้ายก็คือ นุ่นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวยอดมะพร้าวเก็บไว้ทีหลังเพราะร้อน นี่ดูไซส์ซะก่อนไม่ธรรมดานะจ๊ะราดด้วยน้ำจิ้ม ป๊าบเขาให้ไม่รู้เผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้ราดไปแล้วดูนะฮะเต็มปากเต็มคำเต็มช้อนนะฮะ เฮ้ยมันสดมากเลยเนี่ย1 2 3ยัง แซ่บมาก อีกสักที แซ่บสุดๆดูนี่ดู ไข่ดูไข่ น้ำจิ้มสุดยอดแล้วเราก็มาต่อกันต่อเมนูอีกเมนูนึงที่เราพักเอาไว้นะคะมันก็คือ แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวน้ำข้น ใส่ยอดมะพร้าวด้วย ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย มันยังกรอบๆอ่ะมัน น้ำแกงส้มแบบข้นมาก หายาก เชียงใหม่มีแกงส้มแบบนี้จริงๆ ยอดมะพร้าวอ่อนชิ้นโตเต็มคำดู ไม่ห่วงเครื่อง ตำเองไหมคะน้ำแกงส้ม เป็นไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวยอดมะพร้าวอ่อน สุดยอด จี๊ดจ๊าดมาก มาถึงพระเอกของเรานะคะบอกเลยนะ น้ำจิ้มไม่ผิดหวังกลมกล่อมละมุนลิ้นกินแล้วไม่แสบคอเปรียบเทียบแล้วนะอันนี้โลครึ่งขายดีขายไม่ดีสั่งที100 โลไม่รู้กินยังไงเปิดมาก่อนเลยพา เรารู้ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าทุเรียน1 2 3รับแก๊ปไหม เธอฉันอยากถ่าย ASMR มากเลยเธอดูเนื้อปูของเขาสิ คือยังไงกูพากเอง คือคนมากินนี่ทำเสียงอย่างนี้หรือเปล่าคะไม่น่าร้องเลยทำไมรู้ป่ะ เขาทุบมาให้แล้ว ดู ไม่ต้องดูลายมือให้ฉันนะคะ ทุกองศา กินได้เหอะโชว์อยู่นั่นน่ะใช่ไหม ดูน้ำจิ้มนะคะ แล้วเด็ดมากกรอบกรอบกรอบ คำเดียวไม่หมดจริงๆดูเนื้อปูนี่ น้ำจิ้มไม่แสบคอมั่นใจมาก ไข่เบียวมีปูแล้วกันที่เชียงใหม่อ่ะ โอ้ยเจ็บ กินไปเจ็บไหมว่าที่สำคัญ เดี๋ยวบอกตอนจบแล้วจะหนาวจ้ะ
ลืมปิดแอร์
ใช่ อีกสักคำ ดู มันอยู่ข้างในเนาะพาเด็กๆมานี่เด็กๆร้องว้าวอ่ะเด็กๆน้อยๆอ่ะว้าวอะไรปะโอ๊ยโดนตัดคือตัวนี้นะราคา1,000 กว่าบาท เราว่าหารกันอะยังไงนะ ก็คุ้มอร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดจริงๆน้ำจิ้มนี่คือถ้ากินแบบน้ำแล้วน้ำจิ้มหมดขอเพิ่มได้เนาะ และสำหรับร้านกินปูดูนา ก็เป็นร้านที่ อร่อยมาก คือเราบอกเลยนะว่าเราเป็นคนกรุงเทพแล้วเราเป็นคนที่กินอาหารรสจัดมากเรามาเหนือเนี่ยเราคิดในใจว่าเฮ้ย ภาคเหนือมันจะมีเหรอวะที่เป็นแบบน้ำจิ้มแซ่บๆหรือแกงส้มที่แบบเราคุ้นเคยมาอะไรอย่างเงี้ยมีที่นี่เข้าไปดูได้เลยที่ Facebook กินปูดูนา ดูดีๆนะ คำนี้นะกินปูดูนาคำนี้นะ ขับรถมาได้ที่ออนใต้ปักหมุดปัก location และขับมาเลยสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะเราอยากกินตรงเนี้ยทำไมรู้ป่ะโทรหาที่ร้านแล้วเดี๋ยวที่ร้านอ่ะเขาจะมีรถส่งไปให้แต่ว่าคุณอ่ะจะต้องทำใจนิดนึงนะมันจะมีค่าส่งเว้ยแต่เราบอกเลยว่าค่าส่งคุณลืมไปเลยเมื่อคุณได้รสชาติแบบนี้แล้วคุณไม่ต้องเสียเวลาในการขับรถมาที่นี่กินปูดูนาออนใต้ปิดคลิป bye bye ไปเจอกันข้างท้ายว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นให้ว่า Facebook อะไรเจอกันข้างท้ายเบอร์โทรเบอร์อะไรอีกนิดราคาไม่แพงอย่างที่คิดแถมตอนนี้มีเมนูเซ็ตนี่เลยจ้ะ ราคานะจ๊ะ กำตัง1,000ได้เลยจ้ะเซ็ตนี้มีแกงส้มไข่ปลาเรียวเซลที่ฉันชอบด้วยนะจ๊ะดูเลยจ้ะอย่าดูนานโทรสั่งเลย กินปูดูนาออนใต้ ปิดคลิปจริงๆแล้วนะ <coughs> บ๊ายบายจ้ะ